ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้เราจะนำเรื่องราวอัศจรรย์ทางจิตของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ นั้นมีอยู่มากนะคะ ในวิชาจากตำราโหราศาสตร์หลายๆเล่ม เรื่องของตำราดวงชะตาการพยากรณ์นั้น ก็ได้อธิบายในแง่มุมต่างๆ ที่หลากหลายของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ และอีกส่วนหนึ่ง เราก็ได้ใช้การพูดคุยกับผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จึงได้ข้อสรุปออกมาเป็นข้อมูล เพื่อให้พวกท่านได้รับฟัง และได้เรียนรู้พัฒนาตนเองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตามปกติแล้ว ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีสมาธิจิตที่ดี การปฏิบัติสมาธิภาวนา สั่งสมมาหลายภพหลายชาติ จะเห็นได้จากเวลาที่ทำกิจการอะไร จะมีความตั้งใจและมีความเพียรพยายามในการทำกิจกรรมนั้นๆ ให้สำเร็จลุล่วง จากนั้นจิตยังมีความเมตตากรุณาสูง มีความเอื้ออารีต่อมนุษย์และสัตว์ อันนี้เป็นผลมาจากการสะสมบุญกุศลและก็บารมีมาหลายภพหลายชาติ จึงเป็นอุปนิสัยการสั่งสมมาในภพชาติปัจจุบัน หากในชาติภพนี้ได้มีการรักษาศีล เจริญภาวนา บำเพ็ญภาวนา และสร้างบุญสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้จิตมีอานุภาพ มีพลังสูงขึ้นอย่างมากค่ะ สำหรับในวันนี้เราจะมาศึกษาในเรื่องของธรรมะที่ทำให้เกิดอิทธิฤทธิ์ หรือที่เรารู้จักกันว่าอิทธิบาทสี่นั่นเองค่ะ ซึ่งการจะประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดจำเป็นจะต้องมีธรรมะทั้งสี่นี้ จะขาดส่วนใดเลยก็ไม่ได้ กล่าวคือฉันทะคือความชอบ ความพอใจ วิริยะคือความเพียร จิตตะ คือจิตที่มุ่งมั่น ส่วนวิมังสาคือการคิดวิเคราะห์กับเรื่องของจิตที่มุ่งมั่น หรือจิตตะ จะทำให้มีพลังจากจิตใต้สำนึก ซึ่งทั้งฉันทะวิริยะจิตตะต้องอาศัยสมาธิเป็นตัวช่วย แต่วิมังสาหรือการคิดวิเคราะห์นั้นต้องอาศัยสติเท่านั้น ท่านผู้ฟังคะ การทำงานเพียงอย่างเดียวไม่ใช่องค์ประกอบทั้งหมดของการประสบผลสำเร็จ มีคนทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำมามากมาย แต่ชีวิตก็ไม่ได้เจริญก้าวหน้า ทั้งนี้แม้จะมีความชอบ มีความเพียรอย่างแรงกล้า ประกอบกับจิตที่มุ่งมั่น แต่ขาดการวิเคราะห์ ขาดการคิดวิเคราะห์ ทั้งฉันทะ วิริยะ และจิตตะ สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น เปรียบได้กับนักกีฬาที่มีความชอบกีฬานั้น เพียงพยายามฝึกซ้อม และตั้งจิตอย่างมุ่งมั่น แต่เมื่อลงแข่งจริงไม่ประสบผลสำเร็จ เหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะขาดวิมังสา หรือการขาดคิดวิเคราะห์นั่นเองค่ะ ในสามก๊กเล่าว่า เล่าปี่จะไม่มีความสามารถประสบความสำเร็จได้เท่านี้ ถ้าขาดขงเบ้ง ธุรกิจก็จะไม่สามารถยิ่งใหญ่ได้ ถ้าขาดที่ปรึกษา การวิจารณ์ก็เป็นการช่วยวิเคราะห์ เพิ่มพลังวิมังสา ดังนั้นจึงถือคำวิจารณ์เป็นครู ผู้ที่ยอมรับความผิดพลาดของตนเอง คือผู้ที่มีพลังแห่งวิมังสาสูงค่ะ สามารถมองจุดบกพร่องอย่างตรงไปตรงมา และพยายามวิเคราะห์ และแก้ไข แน่นอนว่าคนอื่นย่อมมีเหตุจุดบกพร่องได้ชัดกว่า เพราะอยู่ในวงนอก อยู่ที่ว่าเขาจะบอกหรือไม่บอก ถ้าบอกแสดงว่าเขาหวังดี จงขอบคุณที่มาช่วยเพิ่มพลังแห่งอิทธิบาทสี่ แม้แต่ตัวเราเอง ก็จงฝึกที่จะวิเคราะห์ตนเองในแง่มุมต่างๆ เพื่อแก้ไขตนเองไปในเส้นทางที่ถูกต้อง แก้ไขตนเองในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การติมีสองชนิด คือติเพื่อก่อกับติเพื่อทำลาย ขอให้ท่านคิดพิจารณาว่าจุดประสงค์คืออะไร ถ้าเป็นการติเพื่อทำลาย จะมาจากเขาผู้นั้น มองลบ คิดลบ เข้าทำนอง ติเรือทั้งโกน หรือมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ อิจฉาริษยาเรา ดังนั้นอย่าไปใส่ใจ เพราะจะกลับกลายเป็นตัวมาสกัด ฉันทะ วิริยะของเราเช่นเดียวกับการชื่นชม ถ้าเป็นการชื่นชมจากใจจริงแล้ว จะเป็นการเพิ่มฉันทะ วิริยะ แต่ถ้าเป็นการชมแบบไม่จริงใจ จะเป็นการทำลายพลังแห่งวิมังสา เพราะเรามองไม่เห็นจุดอ่อนของตัวเอง และยิ่งหลงระเริงไปกับคำชม นอกจากคำติ ตำหนิ วิจารณ์แล้ว การให้คำปรึกษาก็คือวิมังสาอย่างหนึ่ง ผู้ที่มีประสบการณ์จะมองเห็นจุดอ่อน จุดด้อย หรือวิเคราะห์เหตุการณ์ได้ชัดเจนกว่า ดังนั้นการขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ จึงเป็นสิ่งที่ควรทำ ในสมัยก่อนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงพระเยาว์ มีฉันทะ มีวิริยะและจิตตะ ในการที่จะกู้ชาติสูงมาก แต่จะขาดคำปรึกษาจากพระราชบิดา พระมหาเถระคันจอง สมเด็จพระนพรัตน์วัดป่า แก้ไม่ได้ทุกครั้งที่พระองค์จะต้องตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะในการทำสงคราม พระองค์จะทรงปรึกษากับที่ปรึกษาก่อนเสมอ ในสมัยก่อน การทบทวนในใจก็เป็นการสร้างพลังแห่งอิทธิบาทสี่ อีกวิธีหนึ่ง เพราะขณะที่จินตนาการทบทวน ข้อมูลอยู่ในใจนั้น พลังงานแห่งจิตที่มุ่งมั่น หรือจิตตะ และการวิเคราะห์ หรือวิมังสาจะเกิดขึ้น และจะฝังลึกลงไป กลายเป็นความรู้สึกได้ง่ายกว่าการทบทวน โดยใช้ข้อมูลภายนอกที่ผ่านมาทางหู เพราะจิตใต้สำนึกชอบภาพในจินตนาการมากกว่า มนุษย์เท่านั้นที่จะสามารถจินตนาการได้ ดังนั้นจิตตะและวิมังสา ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ภายในสัตว์ชนิดอื่นๆ เมื่อมีจิตที่มุ่งมั่น ความเพียรก็จะสามารถตามมา เนื่องจากวิริยะจิตตะและวิมังสา เป็นกรรมในปัจจุบัน ส่วนฉันทะนั้นเป็นกรรมเก่า อดีตชาติที่สะสมมา สัตว์เดรัจฉานจะมีเพียงฉันทะ ซึ่งก็คือความชอบ หรือความพอใจเท่านั้น สัตว์เหล่านี้จึงเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมโดยเฉพาะ แตกต่างจากมนุษย์ที่สามารถมีกรรมใหม่ที่ดีๆได้ โดยวิริยะจิตตะและวิมังสาค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการสร้างความสำเร็จในกิจการต่างๆของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โดยอาศัยอิทธิบาทสี่ ก็หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์จากท่านผู้ฟังนะคะ และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ในการทำกิจการต่างๆ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ